พบแล้วผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนคนแรกของประเทศไทย พบชายชาวอเมริกันซึ่งเดินทางมาจากประเทศสเปนหนึ่งราย ตรวจพบว่าเจอเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งคาดว่าจะเป็นสายพันธุ์โอไมครอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนแรกที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยได้ตรวจเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาแต่ไม่พบเชื้อ และได้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เชื้อยังน้อยเลยต้องเก็บตัวอย่างใหม่ซ้ำเมื่อวันที่ สาม ธันวา และพบผลบวกใน สามสี่ ตำแหน่งซึ่งคาดว่าจะเป็นเชื้อโอไมครอน ในส่วนของอาการมีน้อยมาก ไม่มีสัมผัสผู้เสี่ยงสูง ระหว่างเดินทางไม่มีคนนั่งข้างๆ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้เพิ่มเติมว่า การระบาดของโควิด สิบเก้า ลักษณะใกล้เคียงกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่มากขึ้นมากขึ้น ความรุนแรงอาจน้อยลง องค์การอนามัยโลกได้รายงานว่ายังไม่มีผู้ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อของสายพันธุ์โอไมครอน และดูเหมือนความรุนแรงจะน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้ามาก ยังไงก็ตามอาจารย์แม่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองแบบคุมเข้ม จะไปไหนก็ต้องใส่แมสเว้นระยะห่างให้มากที่สุด สร้างเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเองนี่แหละให้แข็งแรง เพราะเคสของคนที่ติดเชื้อโอไมครอนยังมีน้อยมาก เพราะนั้นเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าเขาจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงจริงหรือไม่ วัคซีนหรือยาจะเอาอยู่ไหม แต่ที่แน่ๆ ภูมิคุ้มกันของตัวเราเองค่ะ อย่าประมาทกับการป้องกันและดูแลสุขภาพกันนะคะ